นาวกับดินสอพองพอกทิ้งไว้ 5-10 นาทีนะคะ สิวก็จะยุบหน้าใส ป้องกันการเกิดสิวอุดตันได้ด้วยนะคะ วิธีใช้ก็คือนำดินสอพองมานะคะ ไม่รู้ว่าเดี๋ยวนี้หาซื้อยากง่ายแค่ไหนนะคะ จะเห็นตอนที่ใกล้ๆสงกรานต์เนี่ยจะมีดินสอพองขาย แต่ถ้าทั่วไปไม่รู้ลูกค้าจะหาซื้อยากหรือเปล่า เวลาเอาดินสอพองมานะคะ ใช้หัวเดียวก็พอค่ะ สมัยก่อนมันหัวใหญ่ แต่สมัยนี้รู้สึกจะหัวเล็กนะคะ ใช้ดินสอพองใส่เข้าไปในถ้วยนิดนึง แล้วก็บีบมะนาวลงไป แล้วก็ขยี้ ให้มันแบบ เละๆ เป็นเนื้อครีมอะค่ะ อย่าบีบเยอะนะคะ ถ้ามันเหลวเราก็จะพอกหน้ายาก ต้องให้มันออกเป็นหนืดๆหน่อย มันจะได้เวลาพอกที่หน้าก็จะได้ไม่ร่วงหล่นนะคะ จะได้ไม่ไหลออกไป วิธีทำก็ทำแบบนี้นะ ตอนช่วงพอกก็อย่ายิ้มอย่าหัวเราะนะคะ ทำหน้าตึงใสเป๊ะเข้าไว้นะ <laughs> จะได้ไม่เป็นริ้วรอยนะคะ จากนั้นเนี่ยถ้ามันมีสิวออกมาบางทีสิวมันติดมากับ ดินสอพองเลยนะคะ บางคนไปใช้มาร์กหน้า มาร์กหน้ามันก็ต้องไปดูส่วนผสมนะว่ามาร์กหน้าตัวนั้นเนี่ยมันมีส่วนผสม เคมีอันตรายอะไรหรือเปล่า โดยทั่วไปถ้าคนที่จะใส่เคมีอันตรายส่วนใหญ่เขาก็จะไม่ระบุบนฉลาก นี่พูดกันตรงๆเลยนะ เพราะนั้นความเสี่ยงของลูกค้าคือฉันจะรู้ได้ไงว่าเจ้านี้ใส่เจ้านี้ไม่ใส่นะคะ ให้สังเกตว่า ถ้าเราติดต่อกับเขาง่ายมีชื่อที่อยู่ผู้ผลิตชัดเจน อันเนี้ย เขาค่อนข้างโปร่งใส โอกาสที่จะใส่ถือว่าน้อยมากนะคะ แต่เวลาที่เขาใส่ไปในผลิตภัณฑ์มาร์กหน้าเนี่ย คือลูกค้าหลายคนใช้และเห็นผลไวไว <laughs> นะคะ ลูกค้ามันนีบอกโอ้ใช้ตัวเนี้ยสิวหายเลย ใช้ตัวเนี้ยฝ้าหายเลย อันนี้ก็คือมันเป็นการหายชั่วครั้งชั่วคราวแป๊บเดียวนะคะ แต่ถ้ามองระยะยาวแล้วเราไม่คุ้มนะคะ มีโอกาสที่จะหน้าพังหน้าเสียหายได้นะคะ เพราะนั้นอย่าไปลอง ตัวมาร์กหน้าที่แบบว่า เราไม่รู้แหล่งที่มานะคะ ผู้ผลิตเราก็ไม่รู้แบบนี้มันไม่ชัดเจน มีโอกาสได้นะคะ ต่อไปนะคะ ปล่อยให้สิวหายเอง ล้างหน้าให้สะอาด อย่าไปสนใจกับสิวมากนัก เพื่อที่จะได้ไม่จับแล้วก็ไม่ไปบีบสิวนะคะ ถ้าฟังแบบนี้ก็คือ ลูกค้าต้องอดใจไว้ อย่าไปกด อย่าไปแกะ อย่าไปแคะมันนะคะ ถ้าแคะ ตอนแคะมันก็มันดีค่ะ มันก็สนุกดีนะคะ พอแคะเสร็จปรากฏว่าผ่านไปหลายเดือนนะ กว่าจะเป็นหลุมเป็นบ่อเนี่ย หลายเดือน จนเราจำไม่ได้แล้ว อันนั้นก็คือผลจากการที่เราไปกดไปแคะไปแกะ สิวหัวสิวทั้งหลายนะคะ มันจะไม่แสดงผลทันทีสังเกตดูได้